สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เมนูเด็ดแน่แซ่บๆแซ่บๆอีกแล้วเนี่ย สูตรของเราเนี่ยมีพริกมีกระเทียม มะขามอ่อนมีแค่นี้ครับเกลือผงนัวตำแบบบ้านๆครับง่ายๆ จวดจวด ยั่วยั่วยั่ว หลานวายุเรากิน <laughs> ใส่พริกใส่กระเทียมไปแล้วครับ มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ครับ แบบเท่าที่มีครับรสชาติมันได้เนาะ นี่ ใส่เกลือนิดนึงเนาะ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงนัวพร้อมไปเลย ตำให้มันละเอียด เดี๋ยวเดี๋ยว ทำเอง สวัสดี เอฟ ซี ยัง ครับ ตำให้ละเอียด ลงตำเอง รอรอเอามะขามใส่เดี๋ยวเดี๋ยว ตำพริกละเอียดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ยังมีผ้ารองพื้น นะเอาผ้ามารองพื้นก่อน เวลา ตำ ครกต้องผ้ารองพื้น นี่ได้ยินเสียงซีรีส์หน่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครกจะแตก ไม่มีปลาร้าเนาะ ไม่ได้ใส่ปลาร้าครับ
ได้กี่เลย
เรียบร้อยแล้ว พริกกระเทียมเกลือผงนัว เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ มะขามอ่อนครับมะขามอ่อนใส่เลย เวลาอยู่หน้ากล้องไม่ต้องดื้อ ดื้อหลังกล้องพอใส่ทีละอันดี เดี๋ยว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 ลุงจะบอกให้ใส่ก็ใส่ใส่ทีละลูก
เนี่ย
เออใส่
หนึ่ง
ใส่เลยเออ ตำไม่ทันใส่เลย
สี่
นับด้วย นับด้วยดิ
หนึ่ง หนึ่ง
นับด้วยดิ
ห้า
จับใส่จับใส่ตำไม่ทันแหลกไม่ทัน โอ้ย เวลาตำก็กลืนน้ำลายตามครับเนี่ย เวลาตำตึมน้ำลายตาม อิ่มแล้วเนี่ยอิ่มน้ำลาย กลืนน้ำมันก็อิ่มแล้วเนี่ย ตำให้ละเอียดเนาะ ไม่มีน้ำปลาร้าเนาะโอ้ ได้ปลาร้าใส่เลย
มันออกมานะ
ตำนานๆหน่อยเนาะ เพราะว่ายากที่จะละเอียดโยนไปทีละกำสองกำเนาะ ถ้าโยนลงไปทีละลูกมันจะจะละเอียดเร็ว อืม ไหนชิมดูก่อนเนาะเอามา จะชิมด้วยไหม <laughs> หลานวายุอยากจะกิน เฮ้ยเป็นอะไร
แม่ดิน แม่ดิน แม่ดิน
อืม หลานวัดเนี่ยหมุนๆแบบนี้ให้มัน หลุดออกจากสากเรียบร้อยแล้วก็ชิม ตักไปเลยตักลงไม่ต้องชิม ลงครั้งเดียวจบ นะจัดจานได้ครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บๆยั่วๆหอมไหม
หอม
อืม อยากจะชิมไหม
ชิมเผ็ด
ฮะ
เติมเผ็ด
ไม่กินเดี๋ยวมันเผ็ด
ใช่
โอ้ย เป็นเด็กเซราะกราวก็ต้องกินเผ็ดเป็น
น่ากิน
เป็นเด็กเซราะกราวก็ต้องกินเผ็ดเป็นดี จะได้แข็งแรง เลือดไหลเวียนดี
ไม่ใช่
อืม
เอ บีซีเต้
นี่ นี่ก่อน นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน แซ่บด้วยกันครับ โอ้ย ออกจากขาแม่นี่ อย่าลงเออนี่มานั่งทางนี้ นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน โอ้โอ้โอ้อืมนอ นี่ครับ
เจ๊
ไม่เปรี้ยวหรอก
เราเป็นยังไงป่ะ เราเป็นยังไงป่ะ เราไม่ค่อยหวานอ่ะ
เดี๋ยวทำหน้าไม่เปรี้ยวก่อน เดี๋ยวทำหน้าเดี๋ยวลุงจะทำหน้าไม่เปรี้ยว
เย้
อย่าเสียงดังเลยเสียงทีวีก็เสียงดังด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าไม่เปรี้ยว ไม่ได้ครับแซ่บ แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เมนูแซ่บวันนี้ก็อาหารว่างครับ อาหารว่างอาหารว่างขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ตำมะขามอ่อน อาหารโอ้เมนูกับแกล้มตามฤดูกาลเนาะ เวลาทำงานมาเหนื่อยๆก็ กินเปรี้ยวก็มีแรงแล้วเปรี้ยวเผ็ด แซ่บๆครับ สวัสดีครับ มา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  โน อืม ดูปากเรากลืนน้ำลายแล้วนู้นนะอ้าวอ้าวจะขี่คอแล้ว กำลังวัยกำลังดื้อครับ เอฟ ซี ทุกคนหลาน ลูกของน้องสาว ตรงนี้ก็ไปโรงเรียนแล้ว วันนี้วันอาทิตย์เนาะ สวัสดีครับ มือ นู่นป้าเขาเรียกอะไร ลองไปค่อยพัดนะ
กินข้าวก่อน
กินหน่อยแซ่บหน่อย กินหลายแซ่บหลาย
ป้า ประมาณคุณดูไว้เลยนะป้า
ใช่ไหมลูก สวัสดีหลายครั้งแล้ว